Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับดิฉัน นางสาวสุกิตาปั้นทองค่ะ
และดิฉันนางสาวจารุวรรณจำปาหอมค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราจะมาประกาศข่าว เริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เรื่องแรกนะคะ เรื่องสะพานถล่มอยู่ที่ลาดกระบังนะคะทำให้เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บ ใช่ไหมคะคุณจารุวรรณข่าวที่สองเลยนะคะ
ค่ะ
เรื่องร้านลูกชิ้นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นร้านชื่อดังที่เชฟจากรายการ Master Chef นะคะ มาขายลูกชิ้นในราคา หนึ่งร้อย บาทเต็ม ทั้งแถมทั้งแจกเลยค่ะ
เราต้องไปลองแล้วนะคะ คุณสุกิตา
ใช่ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ
พวกเราขอจบ
การรายงานข่าวเพียงเท่านี้นะคะ
การ ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่
มีผู้เสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บอีกสิบสามราย
กูเป็นคนขี้ลืมอ่ะ
เอาไม่